เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในวงการเพลงลูกทุ่ง ที่ครูสลาคุณวุฒินำเอาสิบศิลปินลูกทุ่งแนวหน้าของประเทศมาร่วมโปรเจกต์เดียวกัน นำโดยมนแคนแก่นคูน ไมค์ ภิรมย์พร ต่ายอรทัย ไผ่พงศธร หญิงลีศรีจุมพล ลำเพลินวงศกร ครูเต้ยอภิวัฒน์ แซ็ค ชุมแพรำไพแสงทองและเฟิร์นกัญญารัตน์ภายใต้โปรเจกต์อัลบั้ม ถนนคนเพลิน จากความร่วมกันระหว่างค่ายแกรมมี่โกลและแอปพลิเคชัน เพลิน เพลิน โดยแบ่งเป็น ห้า คู่ขับร้อง ห้า เพลงเพราะที่แต่งขึ้นใหม่เพลงที่หนึ่ง เพิ่นบ่อแม่นผู้สาวเฮามนแคนแก่นคูนเอ็กลำเพลินวงศกร เพลงที่สองฮอยฮักต่ายอรทัยเอ็กครูเต้ยอภิวัฒน์เพลงที่สามทำบุญร่วมชาติตักบาตรคนละขัน หญิงลีศรีจุมพลเอ็กแซ็ค ชุมแพ เพลงที่สี่ฮักจนบ่อฮูสิฮักจังไดไผ่พงศธรเอ็กเฟิร์นกัญญารัตน์เพลงที่ห้าเอิ้นขวัญวันลูกเจ็บไม้พิรมพรเอ็กรำไพแสงทอง ซึ่งเป็นหนึ่งในอัลบั้มสุด Exclusive เพลิน Original อัลบั้มเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนฟังเพลง แบบเอาใจคอลูกทุ่งนั่นเอง โดยเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัด มหาชน ได้จัดงานแถลงข่าวโปรเจกต์อัลบั้มถนนคนเพลิน พร้อมเหล่าศิลปินทั้งสิบท่าน ที่เปิดตัวด้วยเพลงคู่ทั้งห้าผลงานเพลง ก่อนจะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พูดคุยถึงแนวคิดและการทำงานร่วมกันระหว่าง แกรมมี่โกลและแอปพลิเคชันเพลิน ที่เรียกได้ว่าทั้งได้ความรู้ในเชิงสร้างสรรค์ผลงานเพลงความน่ารักระหว่างศิลปินในค่ายและนอกค่าย รวมทั้งยังได้เห็นน้ำตาแห่งความปีติระหว่างครูสลาและลำเพลินอีกด้วย นอกจากนี้แล้วแฟนเพลงที่อยู่ที่นี่ยังได้ร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากศิลปินที่ชื่นชอบแบบใกล้ชิด และได้ชมมิวสิกวิดีโอเพลงที่หนึ่ง เพิ่นบ่อแม่นผู้สาวเฮาจากศิลปินมนแคนลำเพลินไปพร้อมๆกันด้วย ส่วนแฟนเพลงที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ สามารถเข้าไปฟังเพลงทั้งห้า เพลงจากสิบศิลปินที่กล่าวข้างต้นรวมทั้ง เอ็ม วี เพิ่นบ่อแม่นผู้สาวเฮาได้แล้ว วันนี้ที่แอปพลิเคชันเพลินและช่อง YouTube Grammy Gold Official คุณทิติพันธ์เผ่าทรง Executive Vice President จี เอ็ม เอ็ม Stream กล่าวว่า วัตถุประสงค์ของการสร้างสรรค์อัลบั้ม ถนนคนเพลิน คือ แอปพลิเคชันเพลิน ต้องการขยายกลุ่มคนฟังให้กว้างขึ้นโดยมีกลุ่มหลักคือกลุ่มคนฟังเพลงลูกทุ่ง ซึ่งมีสัดส่วนหลักในกลุ่มคนฟังเพลงทั่วไป เรียกว่าเอาใจแฟนเพลงลูกทุ่งที่ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่อันดับต้นๆซึ่งทั้งห้าเพลงในอัลบั้มถนนคนเพลินสามารถฟังก่อนได้ที่แอปพลิเคชันเพลินครับและนอกเหนือจากนี้ในแอปพลิเคชันเพลินสามารถฟังเพลงโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตโดยการออฟไลน์ ดาวน์โหลดรวมถึงการล็อกหน้าจอและคุณภาพของเสียงจะเป็นแบบ lossless quality ซึ่งเป็นเสียงคุณภาพดีที่สุดของการสตรีมมิ่งผ่านแอปพลิเคชันด้วยครับครูสลาคุณวุฒิกล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่สร้างแอปพลิเคชันเพลินเพลินขึ้นมาให้ในโลกยุคใหม่ของเราเข้าถึงเพลงได้ง่ายที่สุดโดยเฉพาะกับค่ายเพลงที่ทำหน้าที่ในการสร้างเพลงให้กับประเทศนี้ได้อย่างลงตัวมากๆครูขอบคุณคำว่าเพลินนะเพราะคำว่าเพลินทำให้ทุกคนยิ้มได้และยิ่งพอได้รับมอบหมายให้มีส่วนในการดูแลอัลบั้มนี้ครูจึงรู้สึกว่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับถนนคนเพลินเป็นความตั้งใจที่อยากจะให้มีเพลงลูกทุ่งในแบบร้องคู่กันและอยากให้มีความพิเศษมากกว่านั้นคืออยากให้มีการร้องคู่กันระหว่างศิลปินในค่ายกับนอกค่ายซึ่งเราน่าจะหาโอกาสนี้ส่งสารความสุขบางอย่างในวิถีลูกทุ่งไปสู่แฟนเพลงตามคอนเซปต์ที่ว่าชีวิตในพศนี้นอกจากหาวิถีสู้เราต้องเรียนรู้วิชาเพลินขับขานเรื่องเล่าทั้งห้าบทเพลงจากสิบศิลปินเราช่วยเรียกเอาคำว่าอัลบั้มกลับมาสู่วงการเพลงลูกทุ่งอย่างเป็นทางการผ่านอัลบั้มถนนคนเพลินครับ